ทรงแปดเหลี่ยมทรงยอดนิยมครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวพลังแสงนะครับ พอดีพี่กำลังจะแพ็คของส่งให้คุณลูกค้าที่หนองบัวลำพูครับที่ตำบลอะไรนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อตำอำเภอสุวรรณคูหาครับผมพอดีจะรีบแพ็คเลยเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายตัวจริงให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวใช้ถ่านนิดนึงนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเป็นระบบพลังแสงนะครับผมแล้วก็ มันสามารถใช้ฟังก์ชันเชื่อมต่อมือถือผ่าน bluetooth นะครับ โดยลงแอปผ่านมือถือคือเชื่อมต่อได้ทำหน้าที่อะไรครับทำหน้าที่แบบว่าเราสามารถปรับเซตค่าบางค่าของนาฬิกาแทนที่จะกดที่นาฬิกา เช่น ค่าตั้งปลุกตั้งเวลาจับเวลาหรือฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถสั่งจากบนมือถือได้เลยนะครับ หรือเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเวลามือถือเปลี่ยนเวลานะครับ ตัวนี้มันจะเปลี่ยนตามเพราะมัน sync กันอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูขนาดนึงขนาดกลางๆนะครับ ขนาดวัดจากซ้ายไปขวาประมาณ สี่สิบสาม ไปปลายเกือบ สี่สิบสี่ มิลก็คือ สี่ เซน สี่เซน สี่จุดสาม เซนนะประมาณนะอ่ะสายเป็นสายยางสีดำนะครับผม ตัวนี้ก็สายยางสีดำด้านบนนะ ขอบตัวเรือนนะครับผมเป็นสีดำหมดเลยนะครับผมเหมาะสำหรับคนแบบว่าไม่ต้องรักษาอะไรมากไงครับเพราะว่าสีดำๆไม่ต้องเช็ดอะไรมากใส่ลุยๆไปนะครับ มันสวยตรงนี้แหละ สวยตรงที่มันมีสีสันเนี่ยตรงเข็มตัวเนี้ย ทำหน้าที่บอกหลายอย่างนะ บอกเอ่อเนี่ยหลักๆนี่คือบอกระดับพลังงานได้นะครับ บอกว่าเชื่อมต่อมือถือได้ไหมหรือว่าบอกว่าใช้ฟังก์ชันอะไรอยู่เนี่ยใช้ฟังก์ชันปลุกฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยตั้งเวลาเนี่ยมันจะบอกมันจะชี้บอก อย่างตอนนี้มันบอกพลังงาน high เพราะตัวนี้มันเพิ่งเบิกมาจากสต็อกของมันยังแบบมาพลังงานเต็มๆอยู่นะครับเนี่ยบนหน้าปัดเห็นไหมเขียน Torch Solar พลังงานแสง bluetooth ก็คือเชื่อมต่อ bluetooth ได้ ถ้าไม่ได้คิดว่าจะตั้งอะไรพิเศษก็ไม่ต้องเชื่อมต่อนะครับ จะได้ประหยัดพลังงานไปด้วยนะครับ แสงอะไรก็ได้นะครับ แต่พี่แนะนำว่าเป็นแสงแดดจะเข้าไวกว่า อันนี้ฝาหลังหน้าตาแบบนี้นะ หัวสายสลักเป็นแบบนี้แล้วแกะง่ายเปลี่ยนง่ายเนาะโอเค กันน้ำได้ สองร้อย เมตร กันสะเทือนได้นะครับ ใส่ลุยๆไปได้เลยครับทรงนี้นะครับข้างตัวไส้มันทำจากคาร์บอนข้างในด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักมันเบากว่านาฬิกาปกตินิดนึง แต่ความทนทานเท่าเดิมนะครับ คือเบาขึ้นใส่ง่ายขึ้น แต่น้ำหนักเท่าเดิมเอ้ยไม่ใช่เบาขึ้น ใส่ง่ายขึ้น แต่ทนทานเท่าเดิม เออ โทษทีโอ้พูดติดปากมีไฟมีอะไรนะกันน้ำได้ สองร้อย เมตรครบๆนะครับ เป็นสินค้าใหม่เลยครับ ของแท้ประกันศูนย์ CMG หนึ่ง ปีครับ พร้อมกล่องคู่มือใบประกันศูนย์จัดมาให้ครบๆเลยนะครับผม สนใจนะครับ สะดวกสั่งทางออนไลน์ก็ได้นะครับเเดี๋ยวกล่องหรือเปล่าอันนี้กล่องมานะ สั่งทางออนไลน์ก็คือ add LINE จากข้างบนนะครับ จากเบอร์โทรหรือ add จากคำว่า Siam naliga นะครับ หรือทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาพี่ตามเบอร์นั้นก็ได้นะครับ หรือถ้าจะมาซื้อหน้าร้านหน้าร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี สิบเก้า แถวปิ่นเกล้ากรุงเทพนะครับเปิดทุกวัน สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ โทรมาปรึกษาได้หมดเลยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ CMG นะครับ ขอบคุณมากครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอ่ะเข็มสั้นเข็มยาวมีพรายน้ำแล้วก็มีไฟให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช่พรายน้ำขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ